เตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับ Summer และเทอมหนึ่งปี หกสิบ นี้ เราจะมุ่งมั่นสู่ความเป็นที่หนึ่งทุกสนามสอบไปด้วยกัน พุ่งเป้าสอบติดโรงเรียนดัง มหาวิทยาลัยดัง เพิ่มเกรด อัพคะแนน รองรับทุกการเปลี่ยนแปลงและระบบ Entrance สี่จุดศูนย์ ค่ะ ที่หนึ่งทุกสนามสอบเรียนที่นี่ เผยเคล็ดลับการเรียนให้ประสบความสำเร็จ ตามแบบฉบับของรุ่นพี่ที่หนึ่งทุกสนามสอบ แล้วมาพบกับสูตรความสำเร็จแบบ Enconcept และโซไซไทย ที่ช่วยน้องๆวางแผนด้านการเรียนได้ตรงจุด และแก้ไขทักษะที่บกพร่องของตัวเองให้ to the max คอร์สเรียนที่เข้มข้น ครบถ้วนทุกสนามสอบทั้งแบบ X Class สอนสด Self และ Self at Home ม หนึ่ง โรงเรียนดัง เตรียม มหิดลวิทยานุสรณ์ม สี่ โรงเรียนดัง แกด เก้าวิชาสามัญ Admission แพทย์ ทุน พร้อมกับนวัตกรรมการเรียนรู้ Education สี่จุดศูนย์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน Myself MyEcho MyFlashcard และเทคนิคการเรียนที่ได้ผลจริงในการสอบ One Page สรุป grammar ครบในหน้าเดียว Memologic สร้างภาพติดตาจำเสียงใกล้เคียง เปลี่ยนศัพท์ยากให้จำง่าย Memolody ศัพท์เป็นพันร้องมันไม่มีลืม แล้วก้าวทันโลกยุคใหม่ English สี่จุดศูนย์ ที่ผลักดันให้น้องๆมีความรู้ภาษาอังกฤษตามมาตรฐาน World Class English โดย Enconcept ร่วมกับ Cambridge English Language Assessment เป็นศูนย์ทดสอบภาษาอังกฤษมาตรฐานระดับโลก ซี อี เอฟ อาร์ สิทธิพิเศษสำหรับน้องๆ คุ้มเข้มครบ สาม ปีเก่งชัวร์สามวิชาหลัก Unlimited Review Package สุดคุ้ม ทวนไม่อั้น หนึ่ง ปี หก เดือน ปรับความรู้พื้นฐานแน่น พร้อมทุกสนามสอบลดสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์สมัครก่อนมีสิทธิ์ก่อน สมัครคอร์ส Enconcept หรือโซไซไทยครบ ห้าพัน บาท รับทันทีไอเทมสุดฮิต Think Beyond สี่จุดศูนย์ Box Set มูลค่า สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท สมัครวันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น ชีวิตที่ใช่ไปให้สุด Life to the max.